มื้อนี้บ่ได้ไป หาปลิงครับมื้อนี้สิได้ส่งปลิงซะก่อนเพราะว่าหามาเก็บไว้หลายมื้อแล้ว เก็บไว้หลายมื้อแล้วจักหน่อยมันสิตายก่อนเดี๋ยวส่งไปก่อนครับมื้อนี้ ปลิงทั้งหมดที่สิส่งไปมื้อนี้19 กิโลครับ19 กิโลที่สิส่งไปมื้อนี้ก็ เก็บไว้หลายมื้อแล้วครับเดี๋ยวมื้อนี้ส่งซะก่อน ใส่ เก็บ เอาใส่ถุงนี้ครับถุงด่างเขียว เอาใส่ถุงด่างเขียวมัดปากแล้วก็ใส่กล่องโฟมอีกทีนึงครับ
น้ำเย็นก่อนไหมคะ เน็ก มาจับอันนี้
อืม
เออ อ่ะ ใส่น้ำ
เนี่ยเบิกเลย
เอาถังออก เทเนาะ เลือดแตกแล้วนี่
แต่เนี่ยเอาถุงด่างมาขูดซะเลย
เอาแช่ไว้ก่อนหน่อยนี่ มันก็จะก็ออกก็ดังอยู่
ก็ได้แล้ว
ก็ดัง หมดเลย อ๋อดูเลีย ตายหมุนตัวนี้ เอาใส่อันนั้นไว้ผม
ตายแล้วก็มีครับเก็บไว้หลายมื้อ หลายตัวแล้วตาย หลายตัวตาย อากาศร้อนครับเก็บในถังไว้หลายมื้อ
มันไหล
ถ้าอากาศร้อนมันเปลี่ยนไปเลยครับ ล้างก่อน
เอาวัน
ตัวละเซต ตัวละแล้ว
สมงนึงก็ยังบ่แล้ว เอามาอย่าง
แน่นพอดี แน่นพอดี
คืนบ่คุก
เต็มกล้องพอดีครับมื้อนี้ แน่นเลยครับกล้อง